สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมีกิจกรรมดีๆ มาจากลูกอม halls นะครับไทยแลนด์นะครับผมลุ้นเที่ยวทั่วลิ้นลุ้นเที่ยวทั่วไทยนะครับ แบบสดชื่นนะครับ ไปกับฮอลได้ง่ายๆวันนี้ผ่านวิธีการเข้ารู้สุดข้างล่างนะครับ เข้าไปที่เพจเพจของฮอลนะครับเขาจะบอกรายละเอียด หากคุณมีใบเสร็จกับตัวสามารถร่วมสนุกกับ Hall Beach of Thailand ได้โดยซื้อผลิตภัณฑ์ฮอลแบบใดขนาดใดรสใดก็ได้อย่างน้อยหนึ่งชิ้น จากร้านค้าที่ร่วมรายการจะได้รับใบเสร็จจากการซื้อสินค้าพูดง่ายๆคือเราซื้อฮอลหนึ่งเม็ดที่เซเว่นอีเลฟเว่นเราก็อาจจะสามารถส่งได้นะครับถ้าถ้ามีนะขายฮอลหนึ่งเม็ดที่เซเว่นนะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับบนฉลากผลิตภัณฑ์ฮอลนะครับ หรือกดเพิ่มเพื่อนที่ Hall ผ่าน ไลน์ Application นะครับ at hall th นะครับผม จากนั้นก็สามารถร่วมรายการโดยพิมพ์ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ อีเมล ร้านค้าที่ซื้อสินค้ารหัสใบเสร็จ กดยืนยันเพื่อร่วมสนุกในรายการอาจจะต้องเอ่อ กดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กรุณาเก็บหลักฐานใบเสร็จที่ซื้อสินค้าไว้เพื่อยืนยันการรับรางวัลนะครับ ก็คือจะต้องเก็บใบเสร็จเอาไว้นะครับ ในการรับรางวัลถ้าเกิดว่าเราได้นะครับผมหากคุณไม่มีใบเสร็จกับตัวพูดง่ายคือเราไปซื้อร้านค้าแบบโชห่วยอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถร่วมรายการ Hall Beat of Thailand ด้วยด้วยการผ่านการส่งสลากนะครับ ก็คือ Hall เนี่ยมันจะมีเม็ดเล็กๆใช่ไหมมันจะมีสลากเล็กๆอย่างเงี้ยหากไปรษณีย์นะฮะแนบสลากผลิตภัณฑ์ Hall ขนาดใดรสใดก็ได้จำนวนหนึ่งชิ้นแค่หนึ่งชิ้นนะพอนะลงบนในกระดาษกระดาษอะไรก็ได้นะครับตัดเท่ากับ วงเล็บนะฮะอันนี้คือเน้นย้ำตัดเท่ากับไปรษณียบัตรนะฮะพร้อมเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์อีเมลลงบนกระดาษนะฮะใส่ซองหรือกล่องพัสดุนะครับมาที่ตู้ปนห้าปนสบางนากรุงเทพหนึ่งศูนย์สองหกศูนย์ไม่ว่า กรณีไม่นำสลากใส่ซองจดหมายหรือกล่องพัสดุอาจจะโดนตีกลับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าเราเหมือนเย็บเหมือนเย็บใส่อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ไปรษณียบัตรเออเอาฮอเนี่ยหนึ่งเม็ดเนี่ย พิมพ์ติดกับไปรษณียบัตรแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่อะไรด้านหลังเนี่ยแล้วส่งไปอะไรเงี้ยอาจจะโดนตีกลับก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จากนั้นก็คือเอามารวบรวบรวมกันไว้ใส่กระดาษแล้วก็ใส่ซองจดหมายดีกว่านะครับกระดาษที่ตัดเกิน ขนาดไปรษณียบัตรนะฮะจนผิดสังเกตจะถูกจัดออกนะฮะจะถูกคุณจะถูกคัดออกนะฮะโอเคนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่แนบมาจะต้องมีสินค้าโลโก้ halls นะครับอยู่บนฉลากชัดเจนกรณีตัดส่วนอื่นของฉลากสินค้ามาแต่ไม่เห็นเครื่องหมาย halls นะครับจะถือว่าฉลากนั้นโมฆะนะฮะกรณีผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปทรงกลมหรือทรงอื่นเช่น halls เอ็กซ์ เอส นะครับที่เป็นกล่องนะครับผม สามารถร่วมสนุกได้การโดยการใช้เทปสายติดผลิตภัณฑ์ ลงบนกระดาษขนาดเท่ากับไปรษณียบัตรเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ลงบน กระดาษนะครับก็นำใส่กล่องพัสดุแล้วก็ส่งมาร่วมกิจกรรมได้นะครับ กรณีถุงใหญ่สมมติเราซื้อฮอนถุงใหญ่ห้าสิบเมตรนะครับหรือขนาดร้อยเมตรที่มีขนาดใหญ่จะต้องพับนะครับนำชิ้นส่วนขนาดใหญ่พับให้กับเท่ากับเหลือขนาดเท่ากับไปรษณียบัตรนะครับหรือใกล้เคียงแต่ไม่รวม ซองขนาดเล็กด้านด้านในนะฮะไม่อันนี้ไม่ไม่ไม่รวมนะครับแต่ว่าถ้าเราเอาซองด้านในที่เป็นเม็ดเล็กๆเอามาเนี่ยเอามาเอามาติดได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนมันก็จะเพิ่ม จำนวนสิทธิ์ที่เราจะส่งเข้าไปที่บริษัทได้นะครับผม ระยะร่วมรายการนะครับถึงวันที่ยี่สิบธันวานะครับผมเขาจะมีการจับไปเรื่อยๆนะฮะแต่วันยี่สิบเก้าตุลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รายละเอียดนะฮะครั้งที่หนึ่งนะฮะจะเป็นจับครั้งที่หนึ่งจะเป็นรางวัลแพ็กเกจทัวร์นี้รางวัลรางวัลใหญ่นะฮะเป็นแพ็กเกจทัวร์ ท่องเที่ยวโรงแรมกีมาล่านะฮะภูเก็ตสามวันเอ่อสี่วันสามคืนนะฮะ รางวัลละสองที่นั่งจำนวนหนึ่งรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน กว่านะครับผม ก็ไปดูรายละเอียดของรางวัลนะฮะพูดง่ายๆคือเขาจะแจกแพ็กเกจทัวร์นะฮะลงแหละตามโรงแรมในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมีรถยนต์ Honda นะฮะเป็นรางวัลที่สองนะครับผม รางวัลที่สามจะเป็นสร้อยคอทองคำนะครับ ขนาดหนึ่งสลึงนะครับผม ก็วันที่สี่จะเป็นบัตรเติมน้ำมันปตทมูลค่าห้าร้อยบาทนะครับ ครั้งที่สองนะฮะก็จะจะเป็นเหมือนลองเป็นเป็นทัวร์เหมือนกันเป็นแพ็กเกจทัวร์ท่องเที่ยวโรงแรมนะครับ ที่ Gold Triangle Paradise Resort ที่เชียงรายนะฮะถ้าเกิดว่าเราได้ทางที่สองเราก็จะได้ไป ที่เชียงรายนะครับผม ครั้งที่สามจะเป็นที่กระบี่นะครับ ต่อต้องรายละเอียดว่าเออเราจะยังไงเรารอบที่ไหนนะครับเราจะมีกี่รอบเราจะจัดกัน ช่วงนี้ครั้งที่สามพฤศจิกา ตอนนี้เราทันนะครับถ้าเกิดว่าส่งวันนี้นะฮะก็จะทันรอบที่สี่กับรอบที่ห้านะครับผมก็เดี๋ยวมาดูรางวัลรอบที่สี่รอบที่ห้าละกันเราไม่ดูของอื่นนะครับ รอบที่สี่นะครับก็จะเป็น แพ็กเกจทัวร์โรงแรมโซเนวาคีรีเกาะกูดนะครับก็ ถ้าใครอยากได้นะฮะก็เริ่มส่งวันนี้ได้เลยนะครับกับรางวัลที่ห้านะครับเป็น ครั้งที่ห้านี่จะเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน รางวัลที่หนึ่งเป็นรถจักรยานยนต์นะฮะ คาวาซากินะครับอ๋อ ครั้งที่ห้านี่ไม่มีไม่มีทัวร์แล้วนะครับรางวัลที่ห้าจะเป็นรถ รถจักรยานยนต์คาวาซากินะครับ รางวัลละ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมก็จะไม่มีละก็จะมีครั้งที่ห้าที่จะเป็นไอ้รางวัลที่สี่เนี่ยที่เป็นวันจับวันที่เก้าธันวาเนี่ยก็จะเป็นรางวัลท่องเที่ยวนะครับเกาะกูดนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะก็เปิดเข้าไปที่เพจของ Hall Thailand นะฮะพิมพ์ก็เพจ Hall Thailand แล้วก็ไปอ่านรายละเอียดดูนะครับหรือว่าดูในคลิปนี้แล้วก็เข้าใจก็สามารถที่จะร่วมสนุกนะครับมีใบเสร็จนะฮะออกใบเสร็จได้ส่งทางไลน์แต่ถ้าไม่พอกินเสร็จปุ๊บยังเหลือซองเอาซองไปส่งได้อีกนะฮะได้แบบสองต่อสองเด้งเลยนะครับสำหรับใครที่กินเอ่อ ทานลูกอมฮอลอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถร่วมกิจกรรมได้นะครับถึงวันที่ยี่สิบธันวานี้นะครับถ้าจะไม่ผิดนะเออเมื่อกี้อ่านมา <laughs> ก็ไปเที่ยวเอ่อไปเที่ยวไทยกันนะฮะแต่ว่ารางวัลสุดท้ายเนี่ยมันเป็นรถคาวาซากินะครับไม่สามารถที่ไม่ได้ไปเที่ยวละนะฮะตอนนี้ยังไงดูว่าเออเราอาจจะแบบ เปิดหน้าการท่องเที่ยวเราอยากไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยเราก็ไปแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากท่องเที่ยวเราก็มาส่ง ให้มันทันรอบสุดท้ายรางวัลที่ห้านะฮะรางวัลรถจักรยานยนต์คาวาซากินะฮะรุ่น แซด สองร้อยห้าสิบ นะครับผมรางวัลละหนึ่ง หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ